ซันนี่สุวรรณเมธานนท์เป็นนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการแสดงในภาพยนตร์และซีรีส์หลายเรื่องเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด มีชื่อเสียงจากบทบาทที่หลากหลายรวมถึงภาพลักษณ์ที่มีความเฉพาะตัวด้วย ซันนี่เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในปี สองพันห้า จากการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก เพื่อนสนิท ซึ่งทำให้เขาเป็นที่รู้จัก และได้รับคำชื่นชมในด้านการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก และทำให้ซันนี่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากหลายสถาบัน หลังจากนั้นเขาได้แสดงในภาพยนตร์และซีรีส์ต่างๆมากมายเช่น สายลับจับบ้านเล็ก สองพันเจ็ด I Fine Thank You Love You สองพันสิบสี่ น้องพี่ที่รัก สองพันสิบแปด และรักฉุดใจนายฉุกเฉิน สองพันยี่สิบ ซึ่งหลายเรื่องได้รับความนิยมทั้งในไทยและต่างประเทศ ทำให้เขาเป็นนักแสดงชายที่มีชื่อเสียงและแฟนคลับมากมาย ซันนี่มีภาพลักษณ์เป็นคนสนุกสนานเป็นกันเอง และมีบุคลิกเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครเขายังเป็นที่ชื่นชอบในแวดวงบันเทิงจากความสามารถในการสร้างอารมณ์ขันและการแสดงที่เป็นธรรมชาติ